สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องรวยมหามงคล Channel กันอีกแล้ว จากที่ห่างหายกันไปนานหลายวันหลายสัปดาห์หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับ พบกับช่วงรายการใหม่ของเรานะครับ นี่ครับ รายการแกะกล่องนะครับ แกะกล่องว่า พี่ๆจากทางบ้านส่งอะไรมาให้เรากันครับ ด้วยไอ้สนิมของเราเหมือนเดิมนะครับ มาแกะดูกันเลยครับว่า พี่เขาส่งอะไรมาให้ผมนะครับ เริ่มกันเลยครับ นี่เห็นไปพร้อมๆกันเลยครับ อุ้ยกึกกึกกึกเลยนะครับมาแกะดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับว่าเขาส่งอะไรมาให้เรานะครับ โอ้โห นี่กระดาษนะครับ เป็นห่อกระดาษมาเลยนะครับ มาดูพร้อมๆกันเลยครับว่าเขาส่งกระดาษอะไรมาให้ เราก็มาเช็คกันหน่อยครับว่า เขาส่งอะไรมาโอ้ พี่เขาห่อมาแน่นมากเลยนะครับ แกะยังไงล่ะครับเนี่ย แล้วก็ตามประเพณีของเราก็กล่องพัสดุมาเราก็โยนทิ้งถังขยะไปเลยนะครับ นี่ครับ อุ้ยอะไรครับเนี่ย ระเบียบกองทัพบกอะไรครับเนี่ยไม่อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวของเรานะครับเนี่ยเรามาดูกล่องข้างในกันเลยว่าเขาส่งอะไรมาให้เรานะครับ นี่ครับ อุ้ยมีขนอะไรด้วยครับเนี่ย ตกใจเลยครับ <laughs> โอ้โหใส่เสน่ห์มาหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหฝัง ขนอะไรก็ไม่รู้ครับมาเรามาแกะดูแล้วกล่องแต่เพื่อนเพื่อนทุกท่านก็คงเห็นกันแล้วนะครับว่ากล่องข้างในเป็นรูปร่างหน้าตาไงเป็นเค้าโครงไงครับมาแกะดูกันเลยครับ นี่ครับผมก็ แกะไปมั่วๆก่อนนะครับว่า ยังไงอุ้ย เห็นกันแล้วนะครับเป็นกล่องกระดาษเหมือนเดิม ดึงมาเลยครับเดี๋ยวให้ดูทางหลังก่อนเลยครับว่า มาดูกันเลยครับว่า ข้างหน้าเป็นยังไงนะครับ เป็นรุ่นอะไรกันครับปึ๊บปึ๊บ คุ้นไหมครับ เป็นรูปไก่นะครับเป็นรูปคล้ายๆไก่นะครับ เฉลยเลยกันครับเป็นรูปไก่แน่นอนครับ มาเปิดดูกันเลยโอ้โหพี่เขาห่อมาดีมากเลยนะครับนี่ ครับผม เดี๋ยวมาซูมดูกันเลยนะครับ นี่ครับผมมาแกะดูกันแต่ละกล่องเลยนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็เก็บกล่องนี้ไว้ก่อนนะครับกล่องนี้อาจจะคุ้นๆกันเนาะครับพี่ๆครับนี่ โอ้ครับ มาอย่างนี้เลยครับกล่องโอ้โห มาแกะดูกันเลยแล้วกันครับ แกะดูไหนก่อนดีครับ เลขเยอะก่อนแล้วกันนะครับ เลขเยอะไปหาเลขน้อยนะครับถ้างั้น โอเคครับผมเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ โอ้โหกล้องสั่นนิดหน่อยครับถ้าถูกหวยงวดที่ผ่านมานี่ผมจะจัดซื้อกล้องดีๆมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันแบบคมชัดเลยครับมาดูอันนี้กันก่อนละกันครับ นี่ครับผมมาเปิดกันเลยครับก่อนจะเปิดก็ดูก่อนครับเป็น เหรียญหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ รุ่นบูชาครูนะครับปี2564นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่นิยมกันช่วงนี้และร้อนแรงเป็นอย่างยิ่งนะครับเปิดดูกันเลยครับ ปึ๊บ อัพอ้าวทำไมเป็นทิชชู่อย่างนี้ล่ะครับนี่เป็นห่อทิชชู่มานะครับ โอ้โห แกะยังไงล่ะครับนี่ อุ้ยเป็นไงล่ะครับพี่ๆเพื่อนๆครับโห นี่ครับผมเป็นไก่รุ่นบูชาครูนะครับเป็นเนื้อกะไหล่นาคลงยานะครับโอ้โหสวยเลยครับสวยงามโอ้โหสวยกว่าในรูปที่ สั่งไปอีกนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมมาดูกล่องต่อไปครับ เลขมากไปหาเลขน้อยนะครับนี่ครับ นี่ครับผมมาดูกันเลยครับปึ๊บ เป็นห่อทิชชู่มาให้เหมือนกันหมดเลยนะครับนี่ ดูกันเลยนะครับว่าเป็นอะไรอันนี้เลขผมแปะให้ตรง หน้าข้างหลังนี่แล้วกันครับ โอ้ แปะเลขหรือยังก็ไม่รู้ครับอันนี้ แกะดูกันเลยครับนี่ อุ้ยอุ้ย อุ้ยยังกะไก่เนื้อเงินนะครับแต่ไม่ใช่เป็นไก่เนื้อเงินนะครับเป็นไก่กะไหลเงินนะครับเป็นไก่กะไหลเงินลงยานะครับ โอ้สวยจริงครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับโอ้ ดูกล่องต่อไปกันเลยครับ เดี๋ยวค่อยแกะดูกันดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับผม ก็ห่อทิชชู่มาให้อีกแล้วนะครับเลข390นะครับเหรียญนี้เลข3หลักเลขน้อยด้วยครับ นี่ผมแปะไว้ข้างหลังนะครับ ดูครับผมดูกันเลยครับ นี่ครับให้ดูอุ้ย อย่างกับไก่ทองคำครับนี่ พี่ๆเพื่อนๆครับผมนี่ โอ้โห เป็นไงครับ อันนี้เป็นไก่ กะไหล่นาคลงยานะครับนี่ครับ ดูกันเลยครับ นี่ เงินทองนาคนะครับโอ้โห ดูครับผม เดี๋ยวผมแกะให้ดูผมแกะให้ดู อยู่แล้วครับ เพื่อไม่ให้เห็นรายละเอียดกันชัดๆเลยครับเริ่มจากนี่เลยกะไหล่นาคนะครับ โอ้แกะได้เลยนะครับนี่ นี่โอ้ ดูครับดู แต่นี่ผมก็จับลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นไก่คือผมก็จะจับไม่ค่อยถูกนะครับว่าต้องจับยังไง ยังอะไรยังไงนะครับ คือก็ต้องยอมจับไปครับเพราะว่า โดนมือบ้างนิดหน่อยก็คงไม่ว่ากันนะครับพี่ๆเพื่อนๆครับ ต่อมาเลยนะครับ กะไหล่เงินลงยาเลยนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ ที่กล้องผมจะดูเหลืองๆหน่อยนะครับพี่ๆครับเพราะว่า จากที่ ดูของจริงแล้วคือเป็นฐานตรงนี้คือเงินออกเงินออกเนื้อเงินเลยครับแต่ไม่ใช่เนื้อเงินนะครับ นี่ครับ ตรงฐานก็จะมี เขาเรียกอะไรครับวัตถุมงคล สารอะไรต่างๆสารที่เกี่ยววัตถุมงคลครับที่ นี่ครับ ต่อมากันเลยครับ ไฮไลท์ของเรานี่ครับกะไหล่ทองครับ สวยงามจริงๆครับนี่ อันนี้ไก่รุ่นบูชาครูนะครับปี2564นะครับพี่ๆครับ มาส่องดูกันเลยครับอู้ นี่ครับผม นี่ดูเลขก็จะอยู่ที่ฐานตรงนี้นะครับ เห็นกันไหมครับพี่ๆครับ นี่ครับผมแต่ไก่รุ่นนี้จะต่อโค้ดตรงนี้โค้ดอยู่ตรงนี้นะครับนี่โค้ด แล้วก็เลขโค้ดจะอยู่ตรงนี้ นี่เห็นกันไหมครับ ต่อมาเลยครับ ก็จะต่อใกล้ๆเคียงกันครับแต่ละรุ่นครับนี่ครับนี่จะตอกเลขโค้ด ตรงนี้ครับแล้วก็ตอกโค้ด ตรงนี้ครับผมเห็นกันไหมครับ นี่ครับแล้วก็ กะไหลเงินของเรานะครับนี่ ก็จะตอกเลขโค้ดกันตรงนี้เลยครับแล้วก็ตอกโค้ดที่ตรงนี้ครับโอ้โหสวยจริงครับอันนี้ผมยอมรับเลยนี่ผมจับให้ดูเลย นี่ ตอนนี้เป็นที่ร้อนแรงกันครับเป็นราคาไม่แรงกันด้วยครับพี่ๆเพื่อนๆครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ไปหาเช่าบูชากันได้เลยนะครับ เป็นเนื้อ กะไหล่ทั้งหมดนะครับกะไหล่ทอง นี่ กะไหล่ทองกะไหล่นาคกะไหล่เงินนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็หรือว่าจะเช่าจากทางเพจของเราก็ได้นะครับ ผมก็มีช่องเพจของเรานะครับ นี่กันเลยครับสวยๆกันเลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆครับนี่ ดูครับ แต่กล้องผมมองไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ครับผมเริ่มที่กะไหล่ กะไหล่ทองนะครับ บูชา องค์ละ600 บาทรวมจัดส่งกันนะครับ จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็ต่อมาก็ที่กะไหลเงินนะครับกะไหลเงินก็อยู่ที่ องค์ละ600 บาทรวมจัดส่งเหมือนกันครับแต่ถ้ากะไหล่นาคนะครับอยู่ที่500 บาทรวมจัดส่งนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็เช่าซื้อเช่าหาที่ ช่องรวยมหามงคล Channel ที่เพจได้เลยนะครับยังไงก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับผมสวัสดีครับ